ใส่กระดูกสวัสดีค่ะนี่พบพ้อกันอีกแล้วด้วยค่ะในช่องออร่า พาแซ่บหรือช่องกินกับหลัวนะจ้ามื้อนี้เมนูเฮาค่ะ ลาบไก่บ้านจ้า ตัวนี้สิประมาณ3 โลสังเกตที่ค่ะนะ
สั่นมาดู
ไป มาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า ผู้หนึ่งคนคือสิหิวคักขณะนี้เป็นเวลา
เที่ยงกว่า
เที่ยงกว่านะคะเราก็สิได้กินข้าวผักกินกับเราก็มี
ของง่ายเด้อมาเขา
สะระแหน่ ผักกระเดาเนาะค่ะกระเดาหวานพะนะลองเบิ่งเนาะค่ะมันสิหวานอีหลีบ่และก็มะเขือปลูกเองค่ะ นี่ แล้วก็มี อ้อนี่ อ้อเนี่ย <laughs> หอมแดงพะนะ
นี่อย่างอ่อนเนี่ย
เอาภาษาอังกฤษไหมบ่ได้เบิ่งติคลิปของฮิสิตายแล้วก็ ชิลลี่ <laughs> อย่าว่าภาษาอังกฤษ <laughs> มาแล้วค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ
เขาบอกภาษาอังกฤษมาไง
อ้อนี่ ชิลลี่
เต้นี่
<laughs> มีแห้งแล้วค่ะซดน้ำมันฮ้อนนะคะ ลาบไก่
อืม
เป็นไง อาวุธสงครามข้างใต้ กระหวานหรือบ่
มาดู อ่านี่
อ่อน ปลูกเอง
อืม
มะเขือแพงหมาก เป็นต้นละหน่วยสองหน่วย
คนบาปปลูกเลยบ่เกิด
เกิดงามงามเป็นต้นละหน่วยสองหน่วย
เลยบ่ดก
เขียงแต่ไม่ขี้ทีเถอะ
ตอนนี้ อันนี้ยังไงตอนนี้ ฮ้อน
แบบ
ข้านคุยกับสุดแมงเลย
ทำอะไรเหรอคะคอ
จะไม่มีอะไรสามารถขัดขวางเราได้
เสีย แซ่บ บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
เยอะอยู่
ใช่ปะ
อืม
ต้มจะมาขึ้นนี่ เสีย ครับ แต่มันจะหิวเขา ชิลลี่ คำใหญ่ๆเลยค่ะ ใหญ่ๆโอะโอะ เขา
อ้าวเนี่ย
กระเทียมด้วย
มากเลย
ชิลลี่ สะเดา ขออนุญาตด้วย เสียหิว กินก่อน เพิ่มน้ำค่ะ
มาอะไรไกลแล้ว
มันก็กัดท้องหยอกสุด สดเอาไม่มีการคุย ผี
พริกนี่
เอ้ย มันหืน ลูกโดด ไก่ตัวนี้ จะได้บางซีเมนูนี่แหละเฮ็ดแดดเดียวไปแล้วพร้อม แดดเดียวลาบยังขาอีกสองขา ตอนนี้ หอม
สะเดาหวาน
บ่ขมเลยค่ะ ถ้าบ่ขมก็ขมอยู่เอาลำหน่อยๆ ต้นละ10 บาท นี่ ต้นละ10 บาท
มันทางตาบซะ
เอามาน้ำยังอย่างจ้ะก็ไปบ้าน สอดแล้วแหน่ อ้าวนี่ ชิลลี่ เราไปคือกัน อันนี้ โอเค โอเค เอาดักไก่ โอเค ช่วง ว้าย สบายใจ
ขี้ล้วนๆ
นั่งกินเพิ่นบ่ให้เว้าเรื่องขี้ตบปากเจ้าของ
ขี้ไก่เนาะ สังเกตเดือยขนาดถอดปอกออกแล้วนะ
ผัดปอกแล้วครับนี่
ไปเดี๋ยวของมีเขียว ตีนนี่ อืม อืม พอละ
ได้ลาบไก่ย้อนเห็นผักกะเดาเนี่ย แซ่บ
ไตนี่ไปใส่
ก็ยังหั่นใส่ลาบนั่นเด้
เหี้ย
บุยที่ว่าเขาจะกินคนเดียว
ปีกนี่
เปียอยู่
เปียอยู่ตัวนี้
กว่าสิฮู้ว่าเปียหมดไปถ้วยนึงแล้ว
มันยังร้อนอยู่เลยลูก
อิหยัง
ป้อนเขาลูก เป่าอะไรกับเขาปากแม่ มันยังร้อนอยู่เลยลูก
มันยังร้อนอยู่เลยลูก
เศรษฐกิจบ่ดีกินข้าวมื้อละครับ พอ นี่กินอะไรกินข้าวแล้วตัว
บ่ดียังได คนน่ะขายของดี ขายบางขายรถ
ว่าแล้ว ลาบบ่เป็นข้าวเดียว มันจะข้าว
ลาบบ่เป็นมันสิข้าว ข้าวเดียวหมด ว้าย กำลังฮ้อนๆ ว้าว บ่ตายแล้วมัน
กินมูลค่าบ่พอเขา
บวงได้มันพอดีถักกินแต่ตอนแซ่บๆนี่จากเมีย
ยามใดตัวสิดัง
บางอย่าง
นี่ละดังเป็นยูทูบเบอร์นี่ละ
บ่รู้
มันยังบอกว่าไปก่อนรถขึ้นเสียสัตว์นะ กูจับได้คือเราอะใครตัวฮะจับลุยเขาเหยียบพร้อม
เสียชัดอ่ะ
เสียชาติสายเปย์ เดี๋ยวเจอกับเสียนายสายทุ่ม หนาว เสียนายสายทุ่มเนาะ มันเป็นตุ่มเท่ได้ฟังดีๆเด้อพี่น้อง บอกว่าเขาหูจับตุ่มขึ้นไม่ปั๊ม
โอ้ยแซ่บ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วล่ะ อิ่มเหมือน
คลิปนี้ พ่อสำนีกันนะคะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมค่ะฝากถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องออร่า พาแซ่บด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ